吹牛的小熊 หมีน้อยขี้โม้ 一天，小熊来到草地上找小兔玩。他嘴里吃着妈妈刚刚在河里钓的一条鱼。วันหนึ่งหมีน้อยมาที่สนามหญ้าเพื่อหากระต่ายน้อยเล่น เขากำลังกินปลาที่แม่เพิ่งจับได้ในแม่น้ำ 一不小心，小熊掉进了河里。小兔以为它会游泳，在岸上高兴地拍手：“小熊，你真厉害，快抓条鱼上来！”บังเอิญเจ้าหมีน้อยตกลงไปในแม่น้ำ กระต่ายน้อยคิดว่าเขาว่ายน้ำได้ และปรบมืออย่างมีความสุขบนชายฝั่ง หมีน้อยเจ้าช่างยอดเยี่ยมมาก จับปลามาด้วยนะ 这时，大象宝宝看见了，急忙走到河里，用它长长的鼻子一转，就把小熊救上来了。ในเวลานั้นลุงช้างเห็นแล้วรีบเดินเข้าไปใกล้แม่น้ำ ใช้จมูกยาวช่วยชีวิตหมีน้อย 大象宝宝生气地对小兔说：“小熊掉进水里，你为什么不呼救，还要他捉鱼？”ลุงช้างพูดกับกระต่ายน้อยอย่างโกรธเคือง หมีน้อยตกลงไปในแม่น้ำ ทำไมเจ้าไม่ร้องขอความช่วยเหลือ ยังเรียกเขาจับปลาอีก 小熊这时抬起头说：“大象宝宝，别怪小兔，都怪我吹牛。”หมีน้อยเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่า ลุงช้างอย่าโกรธกระต่ายน้อยเลย ฉันโม้ว่าฉันว่ายน้ำเป็น 从此，小熊再也不吹牛了，跟妈妈也学会了河里捉鱼的本领。ตั้งแต่นั้นมา หมีน้อยก็หยุดคุยโม้ และเรียนรู้วิธีจับปลาในแม่น้ำกับแม่ของเขาถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ